สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ แบบใหม่มาแล้วนะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เป็นสีพื้นนะ แล้วก็ตา ที ดับเบิลยู นะคะ เบอร์สองเป็นลายจุด แล้วก็เทปกาวสองหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ จะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สามเส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่ค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะหนึ่ง สอง สามเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับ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 ริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะนี่นะเส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมานะ นี่นะคะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะออกช่องถัดมานะ นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะตัวนี้นะแปดเส้นนี้นะคะที่เป็นลายจุดนะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างเลยนะคะ นี่นะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยค่ะ นี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วค่อยดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ นี่นะคะ ตัดออกให้เท่ากันนะคะ ให้เท่ากันแบบนี้นะ หมดเลยทั้งแปดคู่แปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตัดได้เท่ากันแบบนี้ทั้งแปดคู่แล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเป็นคู่นะคะ ทีนี้เราจะสานเป็นคู่นะ เอาริบบิ้นคู่ด้านบนนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ นี่นะคะ ที่ตรงกับเส้นของเขา ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ในแบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดคู่แปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะเราจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งแปดคู่แปดเส้นแล้วนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นชัดๆนะคะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านในนะคะสีชมพูนี่นะสีพื้นนะคะจับริบบิ้นลงมาตรงๆเลยนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกลอดผ่านมาสามช่องเลยนะคะนี่นะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะเอาริบบิ้นเส้นคู่กันนะคะที่เป็นลายจุดนี่นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นสีพื้นนี่นะคะนี่นะใต้เส้นหน้าเส้นของเขานะคะตรงตัวดอกนะลอดผ่านมาสามช่องเหมือนกันนะคะนี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะนี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดเส้นแปดคู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะเดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะจะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลยนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นี่นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกชวนชมกลีบซ้อน สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ